When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always.
สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้เอานะคะพยานของคุณลุงพลอีกท่านหนึ่งมาให้ฟังนะคะคือคุณกล่องนะคะคุณกล่องเนี่ยลุงพลได้รับโทรศัพท์จากคุณกล่องโทรมาเนี่ยลูกชายวิ่งเอาไปให้เนี่ยตอนเจ็ดโมงเช้าเนี่ยที่ว่าเจอพ่อแบมอยู่สวนยางเนี่ยตรงกับลุงพลพูดนะคะเพราะเจ้าหน้าที่หรือว่านักข่าวไปตรวจไปสอบดูกับคุณกล่องเนี่ยบอกว่าลุงพลโทรมาจริงเพราะตัวเองโทรตามลุงพลจริงๆตอนเจ็ดโมงจริงให้มาซ่อมเครื่องหยอดข้าวมันเสียเนี่ยตรงกันเป๊ะเลยกับลุงพูดลุงพูดตรงประเด็นทุกอย่างแต่ทำไมต้องจับลุงส่วนพยานนะคะพ่อแบมที่บอกว่าเห็นลุงเนี่ยตอนสามโมงยี่สิบสองนาทีเนี่ยคือพูดไม่ตรงประเด็นเลยนะคะตั้งแต่กับลุงแล้วค่ะนะคะแล้วมากับคุณพ่อน้องชมพู่อีกบอกว่าสามโมงสี่สิบนาทีก็คือเก้าโมงสี่สิบนาทีตอนเช้าอ่ะสามโมงเช้าสี่สิบนาทีหรือเก้าโมงสี่สิบนาทีว่าพ่อน้องชมพู่มาตามหาน้องชมพู่นะคะบอกว่าตัวเองนอนอยู่ใต้ถุนบ้านเนี่ยว่าเจอลูกสาวไหมเนี่ยพ่อน้องชมพู่ไทม์ไลน์และบอกว่าตัวเองอยู่ทุ่งนาสี่โมงเช้าสี่สิบนาทีนะคะสี่โมงเช้ายี่สิบนาทีภรรยาโทรไปตามถึงได้ขับรถเข้ามาในบ้านจะมาถามพ่อแบมเวลาสามโมงสี่สิบได้ยังไงสามโมงเช้าสี่สิบนาทีได้ยังไงนะคะเนี่ยมันไม่ตรงกันเลยพยานอีกฝ่ายหนึ่งแต่เอามาจับลุงพลไปตรวจสอบพ่อแบมดีๆเลยนะคะเพราะว่าอีกคนนึงนะคะที่พ่อแบมไปหาตอนบอกว่าไปหาตอนเจ็ดโมงเช้าก็บอกว่าพ่อแบมมาสายโด่งไม่ได้มาเจ็ดโมงเช้าฟังกันในคลิปนี้เลยนะคะพยานของลุงพลก็คือแม่เพราะว่าไทม์ไลน์แม่กับลุงพลตรงกันเป๊ะเลยค่ะนะคะอ๋อถ้าใครไม่รู้จักแพะก็ดูเอานะคะแพะประเทศไทยเยอะค่ะนี่ไงแพะค่ะแพะกำลังกินเนี่ยหญ้าอยู่เนี่ยค่ะนี่ค่ะแพะนะคะเอาแพะมาให้ดูค่ะ
มีพยานยืนยันเนี่ยค่ะตามหน้าจอที่บอกที่แม่บอกว่ามีใครอยู่บ้าง
ครับ
แม่บอกว่าเนี่ยเขายืนยันได้ชัดเจนว่าเขาอยู่ด้วยกันเขาไปหยอดน้ำกรดเข้าไปที่เถียงนาเนี่ยค่ะ
ก็ช่วงแรกก็อยู่เป็นป้าแตนลุงพลป้าถอนลุงม็อก พอสี่คนนี้กลับแม่หยอดน้ำกรดเสร็จแม่ก็มาหาตากับยายแม่จำไม่ได้ช่วงที่แม่แยกกับแยกกับป้าแตนลุงพลน่ะมันเป็นเวลาเท่าไหร่
ไหม อ่าอ่าครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็อยู่ยาว
อ่าค่ะ
จนกระทั่งประมาณกี่โมงครับถึงกลับ
สิบโมงสองนาทีนี่ป้าแตนโทรหาแม่แต่แม่ไม่ได้รับโทรศัพท์
ตอนนั้นแม่อยู่ไหนล่ะครับ
อยู่ที่กระท่อมยายค่ะกับตายายค่ะ
อ๋อยังอยู่กับพ่อยายอยู่เลยอ๋อ
แม่ไม่รับโทรศัพท์แล้วประมาณสิบโมงไม่ประมาณนะสิบโมงหกนาที
ครับ
ก็มีสายเข้าอีกที
คือใครครับ
จำได้ว่าน่าจะเป็นป้าแตนนะ
อืมครับ
หรือไม่ก็น้าต่ายนี่แหละ
ในโทรศัพท์ของคุณป้าแตนนะคะ ตอนนักข่าวไปถ่ายเห็นว่าโทรมาตามแม่น้องชมพู่จริงๆนะคะ นี่แหละ แล้วแม่น้องชมพู่ก็โทรไปบอกสามีในเวลา สิบโมงเช้ายี่สิบนาทีว่าลูกหาย พ่อถึงรีบกลับมา แล้วไปตามหาและไปถามพ่อแบม แต่พ่อแบมพูดผิดพูดคลาดเคลื่อน บอกว่าเวลา เก้าโมงยี่สิบนาทีพ่อมาตามหาน้องชมพู่ นี่แหละค่ะ สับสนไหมพ่อแบม
อีกทีนะ ก็คือ สิบเอ็ด พฤษภาคม ช่วง เก้าโมงสิบเอ็ด นาทีถึง เก้าโมงสี่สิบเก้า นาทีกำลังไถนาปรับหน้าดินที่ไร่นาของยายอุ่น ห่างจากบ้านไป สอง กิโล แล้วก็ไม่ได้ขับรถออกไปที่อื่นเลย เพราะออกจากบ้าน เจ็ดโมงครึ่ง ใช้เวลาขับรถไถ เจ็ด นาที ถึงนาของยายอุ่น ก็ลงมือไถนาปรับหน้าดิน จนถึงเวลา สิบโมงยี่สิบสอง นาที แม่ของน้องชมพู่โทรไปบอกว่าน้องชมพู่หาย ก็รีบขับรถไถกลับบ้าน
นี่คือเวลาของคุณพ่อนะคะ บอกว่า สิบโมงยี่สิบนาทีขับรถไถกลับบ้านค่ะ
เราเช็คแล้วเขายืนยันว่าพ่อแบมเนี่ยออกจากบ้านมาเจ็ดโมงเช้าเดี๋ยวไทม์ไลน์ตรงนี้จะสำคัญพอเขาบอกว่าพอคุยกับพ่อแบมบอกวันนี้ไม่มีงานให้กลับบ้านไปเลยพ่อแบมกลับเข้าบ้านระยะห่างหนึ่งกิโลเมตรกลับมาถึงบ้านเนี่ยเจ็ดโมงยี่สิบ
เออ
ค่ะหลังจากนั้นเจ็ดโมงยี่สิบเกิดอะไรขึ้น
แสดงว่าตอนเช้าช้าๆนะตอนเช้าแสดงว่าพ่อแบมมีพยานยืนยันว่าเห็นเขาก็คือคุณบอส
คุณบอสแล้วก็เมียด้วย
อ่ะพอเจ็ดโมงยี่สิบเขากลับมาบ้านใช่ไหม
กลับมาบ้านค่ะตอนนั้นก็คือบ้านเขาก็จะอยู่ใกล้กับบ้านของลุงพลนี่แหละแล้วก็ไอ้สวนยางหน้าบ้านแต่ตอนนั้นตัวเองเอายาฆ่าหญ้าเข้าไปในสวนยางใช้เวลาทำงานอยู่ในสวนยางของตัวเองนะคะตั้งแต่เจ็ดโมงยี่สิบแล้วก็อยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีเรื่องนี้พยานของพ่อแบมก็คือภรรยาเขาว่าสามีเนี่ยเข้าไปทำงานประมาณชั่วโมงเศษๆถามว่าทำไมทำไมประเมินระยะเวลาตรงนี้ไม่ได้ดูนาฬิกาเหรอบอกอุ้ยชาวบ้านน่ะเขาไม่ได้ใส่นาฬิกาเข้าไป
อ๋อคาดเองคาดเอง
เขาคาดเอาเพราะฉะนั้นอ่ะชั่วโมงเกือบครึ่ง
อ่ะ อ่ะแป๊บหนึ่งเจ็ดโมงยี่สิบบวกกับอีกชั่วโมงยี่สิบก็เป็น
แปดโมงอ่าแปดโมงสี่สิบค่ะ
โมงสี่สิบ คุณผู้ชมบวกตามนะฮะเท่ากับว่าแปดโมงสี่สิบตอนนี้กำลังจะไป
กำลังจะเดินออกมาเขาบอกว่าพอฉีดยาฆ่าหญ้าลงมาเสร็จสับปุ๊บกำลังจะเข้าบ้านก็เลยเห็นลุงพลกรีดยางอยู่ที่สวนยางพารา
อ่ะ เพราะฉะนั้นอืมพอบอกเห็นลุงพลคือเห็นตอนเก้าโมงสิบห้าเพราะบ้านเขาอยู่ใกล้กันเห็นไหมฮะ
ค่ะ
ยังไม่พอนี่นะครับคุณผู้ชมฮะหลังจากนั้นอ้าวเก้าโมงสี่สิบแบมทำอะไรพ่อแบมเนี่ยแหละนะฮะ
พ่อแบมนอนอยู่ใต้ถุนบ้านแล้วตอนนั้นพ่อน้องชมพู่เดินเข้ามาค่ะแล้วถามว่าเห็นลูกสาวตัวเองไหม เก้าโมงสี่สิบเพราะฉะนั้นคือระยะเวลาพอเด็กหายไปก็ประมาณเก้าโมงนิดๆที่พ่อรู้พ่อแบมก็บอกวันนั้นน่ะพ่อชมพู่เข้ามาถามตัวเองตัวเองเออที่บ้านยังบอกอยู่เลยว่าไปถามลุงพลสิอยู่ในสวนยาง
อืม ที่บ้าน อ้าว แล้วเราก็ไปถามทางด้านพ่อน้องชมพู่คือคุณอนามัยคุณอนามัยบอกว่าเก้าโมงสิบไปหาพ่อแบมจริงๆ
ยืนยัน ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมฮะเท่ากับว่าตอนนี้ถ้าเราดูไทม์ไลน์ของพ่อแบมพ่อแบมเองเนี่ยคือแกก็บอกว่าแกเห็นลุงอยู่หน้าบ้านเก้าโมงสิบห้าแต่ตอนที่แกเห็นลุงเนี่ยอยู่ตรงสวนยางเก้าโมงสิบห้าณขนาดนั้นเองเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีใครอยู่กับพ่อแบมถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่าไม่มีใครอยู่กับพ่อแบมแต่ว่าตอนที่พ่อชมพู่มาเก้าโมงสี่สิบอันเนี้ยพ่อชมพู่บอกเห็นพ่อแบมจริงอยู่ที่บ้าน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ไม่ค่อยได้ดูหรอกนาฬิกาน่ะ
อืม
มันไม่แน่นอนไม่ค่อยได้ดูเพราะอีกอย่างโทรศัพท์ก็ไม่มีเพราะตอนนั้นน่ะลูกโทรศัพท์หายลูกเอาไปใช้แบบนี้นะ
อืม ครับ อืมเรื่องเวลาก็จะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่
จ้า
แต่นี่คือเราคาดการณ์ไหมฮะ
อืมมันสายมันก็น่าจะเออไม่ละมันสายแล้วหะนะตอนเช้าพ่ออมบอกว่าเห็นแต่แฟนเขาก็
อืม
คุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นพ่อแบมคือพยานปากเอกที่บอกลุงอยู่แถวบ้านแต่เมียพ่อแบมกลับบอกว่าพ่อแบมอาจจะจำคาดเคลื่อนก็ได้และยิ่งไปกว่านั้นผมสั้นๆ พ่อแบมเนี่ยตอนเช้าเขาไปเจอคนชื่อบอสเราไปเจอคนชื่อบอสด้วยคนชื่อบอสบอกว่าตอนที่เจอกับพ่อแบมเนี่ยไม่ใช่เวลาตามที่พ่อแบมพูดเอาง่ายๆเลยพ่อแบมจำเวลาคาดเคลื่อนดังนั้นเนี่ยถ้าพ่อแบมจำคาดเคลื่อนเนี่ยแสดงว่าตอนที่เจอลุงพลเนี่ยอาจจะไม่ใช่เก้าโมงสิบห้ามันอาจจะสายไปกว่านั้นก็ได้แต่พ่อแบมจำผิด
มันสายเพราะว่าตอนที่ไปบอกอ่ะพ่อแบมบอกว่าไฟดับวันนี้ก็เลยไม่ต้องมาทำบ้านเพราะว่าถ้าไฟดับอ่ะมันสายแล้วค่ะสายโด่งแล้วเนี่ย พยานของคุณพ่อแบมที่อ้างถึงยังบอกว่าพ่อแบมพูดไม่ตรงเลย เออเจ้าหน้าที่ตำรวจคะพ่อแบมเนี่ย พูดไทม์ไลน์หรือว่าพูดอะไรคาดเคลื่อนไปหมดนะคะแล้วจะยังเอามาเป็นพยานปากเอกจับลุงพลได้ยังไงเออไปฟังพยานลุงพลอีกท่านหนึ่งนะคะอันนี้คือคุณกล่องนะคะที่ลุงพลอ้างถึงว่าตอนเจ็ดโมงเช้าโทรมาหาแล้วลูกเอาโทรศัพท์ไปให้ตอนเจ็ดโมงนะคะซึ่งคุณกล่องเนี่ยก็บอกไปแล้วนะคะว่าโทรมาจริงให้ตรวจสอบจริงโทรมาหาลุงพลจริงแล้วลุงพลไปซ่อมเครื่องให้จริงแล้วก็รออยู่ประมาณห้านาทีจริงๆเพราะว่าลูกเขาเดินไปให้ที่สวนยางนะคะแค่สวนยางเดินไปก็ห้านาทีแล้วถ้าลุงพลจะเดินไปบ้านน้องชมพู่น่ะมันจะมากกว่าห้านาทีนะคะเวลาไหนที่ลุงจะไปทำไหนจะเอาไปซ่อนไหนจะไปทำโน่นทำนี่โอ้ยไปฟังพยานของคุณลุงพลคนนี้เลยค่ะคุณกองค่ะ
ว่าหมอทำเสร็จก็ต้องอยู่ตอนทำพิธีด้วยจนกระทั่งตอนเย็นที่ได้ข่าวว่าเจอรองเท้าของหลานน่ะก็เลยกลับมาแล้วก็ขึ้นภูเหล็กไฟภูเหล็กไฟไปพร้อมกับชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่แล้วก็ไปเจอศพของน้องชมพู่ฟังลุงพลพูดหน่อยนะคะ
ส่วนใหญ่ผมจะพอไปรับหมอธรรมมาส่วนใหญ่ผมก็เตรียมน้ำเหมือนพี่พี่ก็น่าจะเห็นนะผมอยู่แต่น้ำเออ
อยู่ตรงนั้นแต่ว่า
ผมไม่ได้ออกตามกับชาวบ้านหรอก
ตอนที่เขาบอกว่าเอ้ยเจอรองเท้าแล้วลุงก็อยู่ตรงนั้น
อยู่อยู่ใส่เงงกระสั้น
พ่อแม่เขากำลังไอ้นี่
เขาใส่ชุดขาวมั้งวันนั้นน่ะ
เออใช่ใช่ใช่
ใส่ชุดขาวทั้งคู่ที่สิบสี่น่ะผมเชื่อว่าชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่เขาออกหาเขาหากันอยู่แล้วไง พอได้ข่าวเขาก็พลึบเลยไง
แล้วทำไมวันนั้นลุงถึงแบบขึ้นไปขึ้นไปก่อนเลยชุดแรกแม่บอก
ไม่ได้แม่บอกครับ ความที่เป็นลุงกับหลานน่ะ ผมเชื่อว่ามันไม่ต่างจากพ่อกับแม่เขาหรอกการนุษย์มันไม่น่าจะได้คุยกันนะ ไม่น่าจะได้คุย
หรือว่าป้าแตนบอกให้ขึ้นเลย
ผมก็ แค่รับกระเป๋ามาจากพ่อเขาอะ
ที่เจอกันตอนนั้น
ใช่ใช่คือไม่ได้คิดอะไรผมรับ พอพอ พอจะพูดเอากระเป๋ามาให้ผมก็ไปรับยาจากหมอแอลแค่นั้นเอง
อ่าเราก็ขึ้นกันไปเลยชุดแรก
ใช่ใช่ก็รอ ใช่ก็รอป้าตุ่นกับ สามีแกมาน่ะ
ทีมข่าวก็ไปคุยกับพยานคนหนึ่งนะคะที่เขาบอกว่าเขายืนยันว่าตอนเจ็ดโมงเช้าเนี่ยเขาโทรคุยกับลุงพลอยู่เลย
อืม
ในกล่องค่ะคือลุงพลก็บอกว่าโทรคุยกันในตอนเช้าของวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมวันที่น้องชมพู่หายตัวไปแล้วก็มีคนให้ข้อมูลอีกว่าวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมเห็นลุงพลในสวนยางพาราช่วงประมาณเก้าโมงซึ่งสวนยางสามารถเดินทะลุไปบ้านของน้องชมพู่ได้ ลุงพลบอกว่าคนที่มาบอกอ่ะจำเวลาผิดมั่งเพราะตอนที่เจอกันอ่ะคือเจ็ดโมง
อืม
ลุงพลจำได้ว่าในกล่อง โทรมาหา แล้วลูกเอามือถือมาให้ทีนี้ค่ะในกล่องก็บอกว่าโทรจริงๆนะคะ ในกล่องยืนยันว่าสิบเอ็ดพฤษภาคมเจ็ดโมงเช้าโทรหาลุงพลจริงๆเพราะว่าเครื่องหยอดข้าวที่ยืมลุงพลมาใช้มีปัญหาอยากให้ลุงพลมาดูให้หน่อยพอโทรไปหาลูกชายลุงพลเป็นคนรับสายแล้วบอกว่ารอแป๊บ ผ่านไปแป๊บหนึ่ง สี่ถึงห้า นาทีลุงพลก็มาคุยโทรศัพท์ ก็บอกปัญหาไปลุงพลก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปหาที่นาตอนเจ็ดโมงกว่าๆแล้วก็ซ่อมเครื่องหยอดข้าวอยู่ประมาณสิบนาที แล้วลุงพลก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านเขาก็หยอดข้าวต่อ ก่อนจะมารู้ว่าน้องชมพู่หายตัวไปก็คือช่วงเย็นสิบเอ็ดพฤษภาคมวันรุ่งขึ้นตัวเขาก็ช่วยหาจนสิบสี่พฤษภาคมถึงจะมาพบน้องชมพู่ว่ากลายเป็นศพอยู่บนภูเหล็กไฟนี่ค่ะนี่คือข้อมูลจากในกล่องในกล่องคนนี้ก็คือยืนยันว่าเจ็ดโมงเช้าวันที่น้องหายไปโทรคุยกับลุงพลจริงๆ
คือเราคุยโทรศัพท์เสร็จเราก็ให้เขามาหาด้วย
อ๋อช่วงนั้นเหรอ
ครับ
ครับ
อืม
นี่เขามาหา
ตอนนั้นที่เราคุยกับเขาเราได้ยินเสียงอะไรอยู่ข้างๆเขาไหม
ไม่ได้ยินครับ
อืมได้ยินเสียงเดินอะไรไหม
ไม่ได้ยิน
อืม จากนั้นเขามายังไงมาหาเราไง
ขี่รถมา
อืม
ขี่รถมอเตอร์ไซค์
ครับมาถึงตอนกี่โมงครับประมาณ
ประมาณเจ็ดโมงกว่าแล้วครับ
ประมาณเจ็ดโมงกว่า
ครับ
แล้วเขาอยู่กับพี่อยู่ซ่อมเครื่องหยอดข้าวอยู่ประมาณกี่นาทีครับ
สิบกว่านาทีครับ
วันที่ เรามารู้ข่าวน้องหายวันไหนครับพี่
รู้ข่าวแล้วตอนก็วันนั้นแหละครับตอนเย็น
ค่ะลุงพลพูดชัดเจนนะคะบอกว่ามีคนโทรมาก็โทรมาจริงเจ็ดโมงก็เจ็ดโมงจริงไปซ่อมเครื่องหยอดข้าวก็ไปซ่อมจริงไป จับขึ้น จี พี เอส ก็มีพยานเยอะแยะและก็ตรงกันกับพยานของคุณแม่นะคะก็เอาพยานคุณแม่มาให้ฟังแล้วนะคะคุณแม่ก็พูดถึงว่าพยานคุณแม่ก็ลุงพลป้าแตนเห็นไหมคะก็อยู่ด้วยกันหมดว่าไปรับพระก็ไปรับจริงมีไทม์ไลน์ที่ชัดเจนตลอด เพราะฉะนั้นจะไปสงสัยลุงพลได้ยังไงฝากถึงเจ้าหน้าที่นะคะมีหลายคดีที่จับแพ้เข้าไปแต่สุดท้ายจับผู้ได้ผู้ร้ายตัวจริงได้ก็หวังว่าจะเอาผู้ร้ายตัวจริงให้ได้นะคะ นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะหากไม่มีผู้ร้ายน้องก็คงพลัดหลงป่าไปเองอันนี้ก็แล้วแต่เจ้าหน้าที่จะไปสอบถามมาสืบหามานะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกแชร์ทุกไลค์หากเห็นว่ามีประโยชน์แชร์คลิปให้นางด้วยนะคะขอให้ เอฟ ซี ของนางสุขสมหวังดังใจปรารถนาทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จสาธุสาธุสาธุค่ะ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go.